บ้านหรูดีเจพุฒหลังแต่งจุ๋ย วรัทยาพยายามเป็นพ่อคน ไม่นานมานี้ลืมตาดูโลกแล้วเรียบร้อยเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมาสำหรับน้องพีเจ เด็กชายพิชราพงษ์เกษสิน ลูกชายสุดที่รักของพระเอกหนุ่มพุฒพุทธิชัยและนางเอกสาว จุ๋ย วรัทยา เวลาผ่านไปเกือบสองสัปดาห์แล้ว น้องพีเจก็พัฒนาการเติบโตสมวัยโดยพ่อพุฒแม่จุ๋ยช่วยกันเลี้ยงลูกอย่างดีเยี่ยม พร้อมแชร์ภาพน่ารักน่ารักต้อนรับวันพ่อแห่งชาติ พร้อมข้อความ ระบุว่าสุขสันต์วันพ่อนะคะทุกคนพ่อลูกอ่อนป้ายแดงสนามจริงได้เริ่มแล้ว ที่โรงพยาบาลสนามซ้อม ขอบคุณคุณพ่อพุฒนะที่คอยดูแลแบ่งเบาหน้าที่แม่ทำทุกอย่างยกเว้นให้นมจากเต้าเท่านั้น ยอมอดนอน ไปด้วยกันทุกคืนช่วยแม่ได้เยอะมาก รักที่สุดในโลกเลย ย้อนกลับไปดีเจพุฒยอมรับตรงๆ สร้างบ้านจนตังหมดเผยทุ่มกว่า ห้าสิบ ล้าน เป็นบ้านสองหลัง ให้พ่อแม่อยู่สุขสบายกว่าเดิม เป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นเลยทีเดียว สำหรับบ้านหลังใหม่ ความฝันของดีเจพุฒพุทธิชัย สามีสุดหล่อของจุ๋ย วรัทยาที่เคยออกมาเล่าผ่านทาง YouTube ว่า พุฒจุ๋ยยอมให้สร้างบ้านหลังใหม่สำเร็จนั้นว่ายาก แล้วพ่อแม่กังวลลูกชายเปลือง เจ้าตัวเล่าว่าหมดจริงๆ พี่มดดำ คือถ้าไม่ได้ทำบ้านไม่รู้เลยนะ ตังทุกบาททุกสตางค์ผมไม่ได้สร้างหลังเดียว คือสร้างให้คุณพ่อคุณแม่ด้วย ซึ่งมันเป็นสองสิ่งที่ฝันมา ตอนนี้ทำอันนึงเสร็จไปแล้ว ของพ่อแม่กำลังทำอยู่ ใกล้บรรลุเป้าหมายแล้ว ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป แต่พอเจอโควิดสองปีนี้ เราก็รู้สึกว่ายังหนักเลย คนอื่นคงหนักกว่าเรามากๆ มันก็เลยสะดุดไปนิดนึง ยิ่งได้สร้างไปแล้วไม่ตรงตามแบบ และก็ต้องทุบทิ้ง ตังค์ทั้งนั้น เอาเป็นตัวเลขเลยเหรอ หมดไปประมาณ ห้าสิบ ล้าน เพื่อเผอว่าเกินด้วย เดี๋ยวนี้ที่มันแพง แล้ววัสดุทำบ้านด้วย แพงขึ้น ค่าเหล็กค่าอะไรช่วงปีสองปี มันขึ้นราคาที่เราไม่รู้ด้วย มันแพงขึ้น ทุกอย่างก็ใช้ตังค์สดตลอด จำตัวเลขกลมๆไม่ได้ จ่ายหลายทีมากเลย หลังๆมานี้ใช้ตังค์น้อยมากจริงๆ จุ๋ยนี่ใช้น้อยลงเยอะมากๆ เวลาไปต่างประเทศ กระเป๋า สี่ห้า ใบซื้อมาจากต่างประเทศใบหนึ่งเป็นหมื่นๆ แต่เดี๋ยวนี้เบาลงแล้ว